ด่วน สถานการณ์ชายแดนสระแก้วตึงเครียด ม็อบชาวเขมรหลายร้อยคนประชิดรั้ว ตะโกนด่าทหารไทย สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาบริเวณจุดผ่านแดนบ้านหนองจานอโคกสูงจังหวัดสระแก้ว ทวีความตึงเครียดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดมีรายงานว่าทหารกัมพูชาได้ระดมมวลชนชาวกัมพูชา ทั้งเด็กผู้หญิงคนชราและพระสงฆ์รวมหลายร้อยคนเข้ามาประชิดแนวรั้วลวดหนามของฝั่งไทย จากคลิปวิดีโอที่ถูกเผยแพร่ จะเห็นภาพกลุ่มชาวกัมพูชาจำนวนมากกำลังเคลื่อนตัวเข้ามาในพื้นที่ โดยมีแกนนำใช้เครื่องขยายเสียงปลุกระดมและนำมวลชนตะโกนด่าทอเจ้าหน้าที่ทหารไทย ที่ตรึงกำลังอยู่หลังแนวรั้วลวดหนามและแนวยางรถยนต์ กลุ่มผู้ชุมนุมชาวกัมพูชาได้เรียกร้องและกดดันอย่างมาก ให้ทหารไทยทำการรื้อถอนสิ่งกีดขวางทั้งหมดออกไป โดยกล่าวหาอย่างไม่เป็นความจริงว่าฝ่ายไทยได้ทำการรุกล้ำเข้าไปในเขตแดนของกัมพูชา และการวางรั้วลวดหนามเป็นการปิดเส้นทางสัญจรเข้าออกหมู่บ้านของพวกเขาทำให้ได้รับความเดือดร้อน เสียงในคลิปวิดีโอชัดเจนว่ามีชายคนหนึ่งซึ่งเป็นแกนนำใช้เครื่องขยายเสียงพูดปลุกระดมมวลชนเป็นภาษาเขมรตลอดเวลา โดยมีใจความสำคัญที่จับได้คือ สู้ตายไม่ให้เสียดินแดน พวกเราคือพลเมืองที่ต้องการสันติภาพ กัมพูชาไม่ต้องการสงครามเท ปกป้องแผ่นดินของเรา การยั่วยุและกล่าวหา นอกจากปลุกระดมแล้ว แกนนำยังได้กล่าวหาฝ่ายไทยว่าสวมหน้ากากเหมือนนินจา และมีการตะโกนโห่ร้องและชูกำปั้นเป็นระยะระยะ เพื่อสร้างบรรยากาศแห่งความเกลียดชังและกดดันฝ่ายไทย ใช้เด็กและสตรีเป็นแนวหน้า จะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าในกลุ่มผู้ชุมนุมแถวหน้ามีผู้หญิงจำนวนมาก บางคนอุ้มลูกเล็กมาด้วย และต่างตะโกนและแสดงท่าทีแข็งกร้าวไปในทิศทางเดียวกับแกนนำ สถานการณ์ดังกล่าวนับเป็นเครื่องยืนยันถึงความพยายามของฝ่ายกัมพูชา ในการใช้มวลชนเป็นเครื่องมือเพื่อกดดันให้ฝ่ายไทยรื้อถอนแนวรั้ว ซึ่งฝ่ายไทยยืนยันมาตลอดว่าเป็นการดำเนินงานในเขตอธิปไตยของตนเพื่อความมั่นคง ขณะนี้เจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงของไทย ยังคงใช้ความอดทนขั้นสูงสุดและเฝ้าระวังสถานการณ์อย่างใกล้ชิด เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์รุนแรงบานปลาย